แต่ทีนี้ แบรนด์ก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้มันเป็นยังไง มันไม่ใช่วันที่แบบว่าเราวางแผนวันนี้คือมันคือความเรียว แบบว่าดีลกันสดสดหน้าไลฟ์แล้วก็ขายกันสดหน้าไลฟ์ซึ่งมันก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้สินค้าขายดี มันไม่สามารถที่ว่ามานั่งแบบ เฮ้ยแบรนด์นี้ กี่โมงแบรนด์นั้นกี่โมงแบรนด์นี้กี่โมงแบรนด์นี้กี่โมงเพราะว่าเจนนี่ก็ทำสไตล์เจนนี่ พี่ก็ต้องเข้าใจว่าเราทำสไตล์เจนนี่พี่ต้องรับได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พี่ต้องนึกถึงตอนที่ว่าพี่พยายามจะเอาสินค้ามาให้เจนนี่ไลฟ์อ่ะพี่พูดยังไง ไม่ใช่ว่าแบบเพราะว่าพี่เอามาให้เจนไลฟ์แล้วเจนนั่นแล้วหรือว่าพี่ไม่ได้ตังพี่คาดหวังแล้วพี่มาพูดแบบนั้น แล้วแต่ให้คน ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจนวันนี้สิ่งที่เจนทำกับสิ่งที่เขาพูดแล้วก็ตัดสินเองเลยเราไม่ต้องมานั่งบอกเขาหรอก ไหนต่อมีแบรนด์แบบที่เขาเข้าใจรออยู่เอาแบรนด์อื่น
อืม อ้ำค่ะ คอลลาเจนอ้ำอธิชาตินะคะคอลลาเจนอ้ำอธิ
ต่อ
แต่คือแค่คนดูเท่านี้คือแค่การตลาดคนที่เห็นเยอะ
ชาตินะคะ
ใช่มันก็คุ้ม
คือคุ้มแล้วต่อให้ไม่ได้ยอดขายเลยก็คือคุ้ม
50,000
ใช่พี่ก็คิดแบบนั้น
หนูคือนักการตลาดอะหนูดีลงานมา7 ปีอะหนูพูดเลยว่าคนดูน่ะประมาณแสนคนอะแต่ว่าต่อให้ไม่มียอดเลยนะคือคนได้เห็นมันคือ awareness คือการรับรู้แล้วแบรนด์ของคุณคือคนได้เห็นเยอะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ใช่
โอเค
แล้วคุณก็เอาไปทำการตลาดต่อมันก็ยอดขายได้
ขอบคุณค่ะบาบาร่าโทรบอกว่าเลิศมาก <laughs> ว่าขายดีแล้ว
ค่ะ
คือวันนี้คุณจะคาดหวังว่าให้ยอดสินค้าตัวเองเป็นแสนเป็นล้านโดยมันไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าสินค้าทับกันมันเยอะมากเราต้อง
โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแต่
พูดในความเป็นจริง
ขายไหมเนี่ยถ้าไม่ขายผมขายสีผมนะ
นี่ มาค่ะ
ขาย
มาค่ะตัวคอลลาเจนอ้ำนะคะตัวคอลลาเจนอ้ำนะคะใครที่อยากจะแบบต้านแก่เลยนะคะใครไม่อยากแก่นะจัดคนละ
คอลลาเจนเข้มข้น
ถูก
ทุกคนแล้วกินง่ายดื่มง่ายคอลลาเจนเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเติมยิ่งตอนตื่นเช้าขึ้นมาก่อนนอนนะครับเติมคอลลาเจนได้เลยจะดูดี
พี่เจนนี่เครียดแล้ว
เออแม่
ไม่เป็นไร
Energy ไม่มาแล้ว
ไม่หามา
ไม่เป็นไรเอาใหม่อีกเยอะเลย
เริ่มต่อมาแล้วมาอีกหลายแบรนด์แม่จ๋าใจจอยเพราะยังมีอีก20 แบรนด์ฮึบฮึบฮึบอเนจีบุดบุด
ฮึบโอ้ย เอเนจีเอเนจี
ไม่ใช่ทุกคนคือมันเข้าแบบรวดเดียวแบบเยอะมากๆหลายแบรนด์มากคือทางเราก็แบบพยายามแบบ
บุด
manage กันให้มันแบบดีที่สุดอยู่ค่ะ
คือวันนั้นทุกคนต้องรู้แล้วว่ามันเป็นร้อยร้อยแบรนด์
ใช่ใช่มันเยอะมาก
คือทุกคนต้องใจเย็นๆรอกันหน่อยนะ
คือมันเป็นอย่างนี้ พี่อ่ะไม่ได้เครียดขนาดแต่พี่เสียใจที่เขาไม่เข้าใจ พี่เสียใจแค่นั้นจริง
คือเราก็เต็มที่เราก็ช่วยทุกแบรนด์ให้ดีที่สุดทำให้คนได้เห็นสินค้าของเรามากที่สุดแล้วอะ
ๆอืม
เอาง่ายๆสิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่สิ่งที่เจนทำอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
คนอื่นเขาใช้เวลาเตรียมงานเป็นเดือน
ใช่
นะครับอาจจะมีสินค้าจำนวนเท่านี้ นะครับคนดูแบบนี้เขาเตรียมงานกันเป็นเดือนแต่นี่เจนไม่ใช้เวลาเลยเวลาเตรียมงานเท่ากับศูนย์ ทุกอย่างเลียวหน้าไลฟ์หมดเลยผมพูดได้ว่า
คือสินค้ามาตอนนั่งไลฟ์สดอยู่เลยอะ
เป็นคนแรกในประเทศที่ทำแบบนี้
ใช่
คืออยากให้ทุกแบรนด์แบบว่า เข้าใจทางเรานิดนึงเข้าใจไหม
มันก็ต้องมีความผิดพลาดกันบ้างไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วคือความล่าช้า
อืม
เพราะมันคือสไตล์เจนความล่าช้าเนี่ยทุกแบรนด์นะผมถามว่าเอาผมคอมเมนต์ให้หน่อยครับว่าแบรนด์ที่จ้างใครจ้างอยู่บ้างมาช่วยคอมเมนต์หน่อยว่ามีรออยู่กี่แบรนด์ผมเชื่อว่ามีเยอะมาก
เยอะ
เป็นร้อยแบรนด์
ที่เขารอแล้วเขาเข้าใจ บางทีเขาแบรนด์ที่จ้างแต่เช้าก่อนของแบรนด์นี้ก็เยอะ ที่ยังไม่ไลฟ์อ่ะ
ยังแบบว่าตก
แล้วก็
หล่นอยู่เลยตั้งแต่เที่ยงอะไรเงี้ย
หลังๆเราก็รับโทรศัพท์น้อยลงนะ
อืม
เพื่ออยากจะเอาของเก่าออกให้หมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แต่เรามองว่าเขาอะทำกิจกรรมนี้เพื่อความบันเทิงด้วยซ้ำนะ
นะคะ
อืม
คือเขาทำแบบว่ามันสนุกอะอยู่ๆคุยแบรนด์มาจัดโปรกันหน้าไลฟ์ลด
อืม
อืม
ราคากันตรงนี้คือมันสนุกตรงนั้นแต่เมื่อกี้อะ ถ้าพูดแล้วก็คือขออนุญาตเลยที่เราขึ้นสบู่เขาแล้วแล้วเราไม่ต่อสบู่เขาอีกก้อนอะพอเราเห็นแล้วว่าตะกร้าที่หนึ่งอะยอดมันไม่ขึ้น
อืม
คือไม่ได้บอกว่าของพี่ขายแพงเกินไปหรือถูกไปหรือมันไม่ดีแต่พอยอดไม่ขึ้นอะถ้าเราขึ้นอีกอันยังไงมันก็ไม่ปังคือเราพยายาม
อืม
manage แล้วแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจกันก็คือต้องขอโทษจริงๆแล้วก็จะให้หนูแบบว่าดันยอดให้เท่ากันทุกแบรนด์หรือว่าอะไรหนูทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าหนูก็ต้องดู engage ของเราสมมุติว่าตัวนี้เราย้ำๆซ้ำๆอ่ะแต่มันไม่ได้แล้วอ่ะลูกค้าแม่งลงเรื่อยๆอ่ะ
ไลฟ์ปลิวไปแล้วคนนั้นที่นั่งพูดอะ แต่ว่า
เราก็ต้องไปอ่ะ
ปากแซ่บมากทางนั้นพูดแบบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คือเขา
ใช่
อย่างน้อยเขาก็มาจ้างเราแต่ว่างั้นหนูพูดตรงนี้เลยนะคะว่าแบรนด์ต่อไปที่กำลังติดต่อมาที่กำลังจะส่งมาเนี่ยถ้าพี่รอได้คือพี่รอแล้วก็เรื่องยอดเรื่องเวลาเรื่องต่างๆนะคะปล่อยให้หนูทำหน้าที่ของหนูอย่างสนุกสนานแต่สิ่งที่พี่จะได้แน่นอนคือ
ค่อนข้างแรงอืม อืม
engagement จากสินค้าจากคนที่เห็นอยู่ตอนนี้
อืม
แล้วใครก็แล้วแต่ที่ฟิกยอด บังคับยอดหรือว่า อะไรต่างๆที่ซีเรียสอ่ะหนูขอปล่อยบายเลยเพราะถ้าอย่างนั้นเราต้องวางแผนกันเป็นเดือนๆซึ่งวันนี้หนูไม่มีเวลาวางแผนค่ะ
ต่อให้วางแผนเป็นเดือนก็ไม่สามารถว่า control ได้ว่า
ว่าจะต้องขายด
ใช่ครับ
ี
คือมันการธุรกิจมันไม่ได้เป็นแบบนั้นการขายของมันไม่ได้ทำงานแบบนั้น ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ
นี่หนูช็อตเลยเพราะหนูไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วหนูอ่ะนอยที่เขาขึ้นไลฟ์เลยนะเนี่ย
ไม่แต่ว่าที่เขาทำแบบนั้นคือสุดท้ายแล้วเขาจะได้ผลลัพธ์ผลเสียมากกว่าผลดีแน่นอน
ใช่ค่ะ
เพราะลูกค้าจะเห็นทัศนคติ
เขานอยจริงๆนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
มึง
วันและวันนี้เห
ไม่เป็นไรมา
ต่อ
รอคะ
แม่นี่คอลลาเจนอ้ำค่ะคอลลาเจนอ้ำนะคะคอลลาเจน
แป๊บเดียว
อ๋อ
อ้ำนะคะ
เวลา
add ไลน์หนูเบอร์นี้ได้
กดตะกร้าอีก10 นาทีครับตอนนี้ฮอต999บวกแล้วครับลูกค้า
ไอ้
ขอบคุณปาวานครับพี่มด
นะคะคอลลาเจนอ้ำต้านแก่นะคะคอลลาเจนอ้ำต้านแก่นะคะตอนนี้
อันนี้จะเล่นวันไหน
อืม
ตะกร้าที่ขึ้นอยู่คือคอลลาเจนอ้ำนะ
ยังไงคะ
อยากแดกก็แดก
คะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่จะไลฟ์วันนี้หรือว่า
แกะก่อน
ขอขวดใหม่ได้ไหม
คืออันนี้คือส่งมาตอนไหน
เออ
เอาขวดใหม่
อีดอกแดกรอบสุดท้ายแน่ตีน้อยตีสี่ครึ่ง
พูดแต่
มาจ้ะมา
นี่แบรนด์นี้ดังมาก
ต่อเลย นะคะ แต่ว่าแต่เราก็ยังนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวมาส่งพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะพี่
มาขอกระเป๋าหน่อย
มาจ้ะมาขอกระเป๋า
เขาน่ารักมากกระเป๋าเขาแบบไอ้นี่เลย
พี่โบมไปกินตีน้อยกันไหม
ค่ะ
ยัง
ประมาณ
เลิกงานตี
อีกเหรอ
11 โมงก็ได้
สี่พอดี <laughs> รอบสุดท้ายของตีน้อย
อ่ะมาแล้วจ้ะกระเป๋าใครที่ขอกระเป๋าจ้ะ
วันนี้น่าจะไลฟ์ยันเช้าอ่ะ
ก็เขาไหวเขาคลิปกันแบบนั้นเลยคือเขาไม่ได้ซีเรียสเลย
ใช่คือตั้งใจแบบไลฟ์เช้าเลยอะ
เขาไปได้นะเขาไม่ทิ้งลูกค้าอยู่แล้วที่เขารับรัวๆๆเพราะเขาเอาสนุกเอามันเอายันเช้า
แล้วจริงๆวันนี้เราวางแผนกันจะไปดูเดี่ยวด้วยซ้ำนะครับ
อ๋อพี่เอามาเรียงเลยค่ะ
คือเอานอนในไลฟ์สนุกในไลฟ์เลยอ่ะ
ลูกค้าเรียง
แต่ว่าก็คือ
เยอะมาก
เจนยอมแบบว่า
ปวดหัวไม่
ไลฟ์ต่อให้
สอง
เข้าใจ
ลูกค้าอย่างเงี้ย
ชั้นเลยอะเครียดละ
ไม่ หนูไม่รู้
ไม่
อืม
ตอบลูกค้าหนูเข้าใจ
คือเจนดูแล take care ลูกค้าดีมากนะครับเพราะว่าเจนหากินโดยงานรีวิวมาตั้งกี่ปีแล้วอะกี่ปีแล้ว
อืม
หากิน
ใช่ทำมาหากิน กี่ปีแล้วได้มารีวิวมา
8 ปี
กาแฟ
8 ปีแล้วและลูกค้าก็ยังจ้างต่อจ้างต่อเนื่องเจนเป็นคนที่มีงานเยอะเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับคนรับ
เห็นไหมล่ะ
กระเป๋าปกติเขาขาย898วันนี้เจนนี่ขอเขาว่าห้ามเกิน400
งานรีวิวอะ อุ้ยกระเป๋านี้ดังมากนะเคยเห็นใน TikTok อะขายดีมาก
ใช่ตัวเองอ่านชื่อแบรนด์สิ
เบาด้วยอ่ะ
อ่านชื่อแบรนด์
เพราะว่าสินค้ามันไม่ทับกันก็เคลียร์ไป
เวสต์บรองโก
เอ้ยเห็นไหมล่ะ
เวส
รุ่นครัวซอง
เบาอ่ะเบาด้วย
เวสบรองโก้ค่ะ
อ๋อทรงมันเหมือนครัวซอง
ค่ารีวิววันนี้คือ50,000เองค่ะปกติหนูรับแบรนด์ละ200,000
200,000 up
วันนี้คือ50,000จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นหนูขอโทษด้วย
ใช่ แล้ว50,000 จริงๆอ่ะคุยกันแค่ว่าขึ้น ตัวละ 5 นาทีเองนะครับ
ขึ้นไหม
ใช่
แต่ว่าเนี่ยคือ
ใช่
แต่
เจนขึ้นเลยด้วยซ้ำ
ถ้ามันขายดีอ่ะเราจะ max ให้คือ1,000
คือ 1,000
อืม
แต่คือ max 1,000เราเปลี่ยนตัวเลย
คือบางคนอย่าเข้าใจผิดว่าคิดว่าจะต้อง1,000ทุกตัว
ได้
ไม่ใช่ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได
อ่ะ ใช่เราบังคับให้
้
อ่ะ
คนกดซื้อถึง1,000ขนาดนั้นไม่ได้
ใช่ค่ะ
รีวิว
มาจากกระเป๋านะคะหนึ่งคือเบาสองคือสวยนะคะมีมากมายหลากหลาย
อืม
คิว
สีเลย
อุ้ย
ไปแล้วเหรอ
จ้า
สีนี้สวยมาก
โอ
นี่ไง
คิวแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไม่
้
สีเงินสวย
รู้ไม่ได้ดู
สีนี้ถ้าแต่งตัวกับ
สีนี้ติดแกรมมาก
ชุดสีดำนั้นจะสวยมาก
แต่การพูดจาก็ไม่เล่าให้ฟังละ
นี่ก็สวย
อืม
สีเงิน
แล้วก็สวย
ช่างเถอะ
นี่กี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสีเลยเหรอ
อืม อืม
94ค่ะ
เกาะกระแสเราไง
สวยกันน้ำอุ้ยกันน้ำด้วยนะ
แต่ว่าเราไปขายของตัวเองต่อ
ราคาดีด้วยนะทุกคน
เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้อุ้ยจาก898 บาทเหลือ369 บาท
ว้า
โอ้
ย โอ้ my god
ทำไรหรอปะ
นี่
ช่วยต่อมือด้วย
ในขณะที่เรามีดราม่ามีแบรนด์บอกว่าของพี่คือขอเพิ่มอีกสักแบรนด์ได้ไหมคะไลฟ์กี่โมงก็ได้
คนมันไม่รุ่นเดียวสาวจริง
ใช่คือติงรู้ไหมว่าแบรนด์ที่ติดต่อที่โทรมาว่าแบบเอ้ยขอขึ้นอ่ะเยอะมากแต่ว่าผมอ่ะไม่รับเลยเพราะว่ารู้ว่า
ค่ะ
มาดิมาดิขึ้นกระเป๋า
ไม่ไหวแล้ว
สนุกสนุกกันนะพี่นะสนุกสนุกกันค่ะใครไม่สนุกบูมสนุก
มั่วตัว
ใช่ค่ะกรีดอ้า
มาก เธอแบรนด์นี้กระเป๋าคือแบบว่าสวยมากนะคะวิฮอตไป400กว่าแล้วปกติ 800กว่าบาทอุ้ยหมื่นแล้วหมื่นแล้ว
ว้ายโอ้โหมึง หมื่นแล้วหมื่นแล้ว
หมื่นแล้วเวสบรองโก้ เวสบรองโก้
ใครรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะราคานี้ก็หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ
ได้แค่ที่นี้ที่เดียวจ้า
ราคานี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะที่นี่ที่เดียวนะคะที่นี่ที่เดียวนะคะที่นี่ที่เดียวนะคะมีหลายสีในตะกร้ากดได้เลยนะคะมีหลายสีในตะกร้ากดได้เลยนะคะคือต้องบอกก่อนนะคะว่าสายเนี่ยสามารถปรับได้ถ้าอยากจะเป็น cross body นะคะก็อย่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าสมมุติจะเป็นแบบนี้
เธอ
แรงมาก
ก็ปรับได้แบบนี้เลยนะคะแม่จ๋าถ้าใครชอบนะคะแบรนด์นี้นะปกติเขาไม่ลดเลยนะคะวันนี้ในไลฟ์เจนนี่นะแม่จ๋ากดได้เท่าไหร่เดี๋ยวแม่อวดกันหน่อยค่ะตอนนี้ยอดไปที่เกือบ
สบู่ที่ไหนเขาขายแพงขนาดนี้ ช่างเขาเถอะ
30,000 แล้วจ้า
ว้าว
โอ้โหคือไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมขายดีวะ
ไม่เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าบอกเลยว่าเขารู้กันอยู่แล้วนะคะ
เออ
ใช่
เบามากนะคะสะดวกสบายใส่ของได้เยอะนะคะ
แล้วราคาดีมากวันนี้นี่กดได้297 เอง
โอ้ยบัว 297 297 กระเป๋า
ดูสิ
ดูเลยครับ
ของเวสบรองโก
เวสบรองโกนะคะไปแล้วจ้าตอนนี้จะ300บ้านแล้วจ้า
เย้
โอ้โ
เป็น
ด้าน
ห
กระเป๋า
ในเป็นอย่างนี้
297 บาทที่คุณภาพเกินราคามาก
ค่ะข้างในมีกระเป๋าเล็กซอกซอยให้ใส่ของด้วยนะแล้วก็มีกระเป๋าซิปเล็กข้างในสำหรับเก็บของสำคัญได้ด้วยนี่คือด้านในคือฉ่ำมากใครที่ชอบกระเป๋าแบบว่าเก๋ๆสะพายน่ารักน่ารักนะคะกดในตะกร้าได้
แล้วอยู่นานด้วยนะ เยอะ เออ
ดูสีชมพูหน่อยสีนี้ลูกค้าน่าจะชอบกันเยอะนะครับ
เลยนะคะ โอ
ชมพูอ่อนส้วยๆมันคือสีชมพูนะ
นัดเขาขอสะพายดูสิ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ
มือยอดจะแตกแสนแล้วจ้า
เย้ 80,000แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่จ๋าสีดำใช้ง่ายมึง
อุ้ยสีดำสวย
ค่ะ
สวยเลยใช้
มาก
ลูกค้าวันนี้นะคะใครก็แล้วแต่ที่เอาสินค้า
ง่าย
tie-in เจนนี่สิ่งสำคัญที่สุดคือ1ราคา2ความดังของสินค้า3คุณภาพและ4ต่อให้เป็นแบรนด์น้องใหม่อย่างน้อยคุณได้ engage เราคิดแค่นี้สนุกสนุกพอนะคะและเจนนี่บอกตรงเลยว่าแฟนคลับเจนนี่ไม่ได้เป็นคนที่มีแบบทรัพย์เยอะขนาดนั้น
ค่ะ
คือบางทีเข้าใจว่าราคาอาจจะสูงแต่เอามาเรียก engage แบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหวังยอดทุกตะกร้าหรือว่าต้องกดอย่างเงี้ยไม่ได้จริงต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ มึง
ช่วยกัน
500,000
150,000 กระเป๋า
ว้าว
กระเป๋า 150,000
150,000 150,000แล้ว
ตัว
กระเป๋า 150,000
เองพูดได้กันว่าเป็นกับตัวเองคนไม่ค่อยมีตังค์
บางคน
ดูยอดขาย15 ล้าน
มึงดูด้วย
จะ 16 ล้านแล้ว
มึงดูด้วย
นะครับ
ตอนนี้ยอดขายจะ16 ล้านแล้ว
กระเป๋าเหลือ300ใบสุดท้าย
ก็ไม่ธรรมดาหรอว่าไลฟ์เรา15 ล้าน16 ล้านอ่ะ
300ใบสุดท้าย300ใบสุดท้ายหมดแล้วหมดเลย
โอ้โห ฮะ
ไลน์หาลูกค้า
ขอบ
เรียนลูกค้าทุกท่านนะคะสามารถติดต่องานได้เลย
ค่ะชุดนอนครับแม่อู
ได้พยายามหาตะกร้าอยู่นะคะ
หาอยู่ตะกร้าอยู่ค่ะเอาตอนนี้นะคะกระเป๋าของเราคือออกแล้วนะ
ใจเย็นๆอยู่นะคะ
มึงสอง
ว้า ว
จะพันบ้านแล้ว
200,000แล้วจะพันบ้านแล้วขอบคุณค่ะ
จะพันบ้านแล้วขอบคุณนะคะจะพันบ้านแล
ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าปรับไซส์ดูหน่อยค่ะพี่ยิว
้ว มึงจะพันบ้านแล้ว
ปรับสายไม่เป็น
นี่ไงดึงออกมาแบบนี้
เบามากเยี่ยม
มันสามารถปรับให้ยาวขึ้น
yes โอ้สวย
อ๋อนี่ใช่ใช่
ได้นี่
เออ
มันก็จะยาวลงอีก
นี่
อุ้ยเลิศค่ะบูมอีก50ใบสุดท้ายค่ะ
อีก 50ใบสุดท้ายแม่จ๋าอีก 50ใบสุดท้ายแม่จ๋าอีก50ใบสุดท้ายค่ะ
กระเป๋านะคะอีก 50ใบสุดท้าย
แล้วทรงคือสวยเก๋มาก
ใช
ถือไปเที่ยวก่ลางคืนนี่นะบอกเลยผู้ชายชูนแน่นอน
โอ้โห
นี่
เนี่ยพี่บูมถือปุ๊บคือแซ่บเลย
สะพายแบบนี้นะ มึงดูสิมึงดูไหมกูสวยไหม
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวคืนนี้ใส่ไปเที่ยวเลยป่ะพี่บูม
โอ้พักก่อนกูเหนื่อย
โอ้ยสีดำผู้ชาย
โอ้
คืนนี้ทำงาน
ใช้ได้นะ
สวย
อุ้ย
สีดำผู้ชายใช้ได้ครับ
ผู้ชายใช้ได้เอ
สวยมากนี่จิ้มตะก้ร้าเลยค่ะทุกคน
ย จริงๆ คือจริงๆใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
มึง แบรนด์บอกว่าขอบคุณ แบรนด์กระเป๋าก็บอกว่าเขาอยากสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจเจนนี่นะแค่รับแบรนด์ไปช่วยรีวิวก็ดีใจมากๆแล้วเขาเห็นถึงความตั้งใจมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่แต่ตอนนี้ตั้งใจมากจะ300,000พันบ้านแล้
เย้
ว
พันบ้านเอา iPad มา
พันบ้านแล้วค่ะ
พันบ้านแล้ว
ยก iPad มา
พันบ้านแล้วจ้ะ
โอ้ย
เนี่ยเราพยายามนะแม่จ๋าพวกเราพยายามอยู่นะแม่พวกเราพยายามอยู่นะคะ
พันบ้าน ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับพันบ้านยอดขาย 300,000
พันบ้านนะคะ
ขอบคุณค่
นะครับ
ยอด
ะ
กระเป๋า
ขายกระเป๋าเท่าไหร่แล้วจ้าไปเท่าไหร่แล้ว
พันบ้านยอดขาย 300,000
ขอบคุณค่ะ
เย
ไม่เช็ดห้น้า iPad เลยลายนิ้วมือเต็มเลย
นะคะเพราะว่าเราก็พยายามนะแม่นะโอเคค่ะพันบ้านแล้วนะคะ
บอส
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อันเนี้ย พี่การรับเงินด่วนมา
80,000ที่เราเล่นมุกหน้าอะไรใช่ไหม
อันนี้แบรนด์ดังมาก
ลานอส
มาเดี๋ยวมันมีแบรนด์นี้ก็คือน้ำหอมของมีด้า ขอน้ำหอมมีด้าหน่อย
เอา
ของพี่ด้าปะ
กระเป๋าแล้วไปน้ำหอมต่อนะครับ
เมื่อกี้อะสีเหลืองอะพี่สีเหลืองสีเหลือง
น้ำหอมมีด้าหน่อย
สีเหลืองที่พี่เอา
ขอน้ำหอมมีด้ากระเป๋าขอบคุณ
นี่ก่อน
กระเป๋าขอบคุณ
มากนะคะ
ไม่ใช่สีเหลืองที่หยิบผิด
นะคะ
โอ้กระเป๋าออกไปจะ1,500
ตอนนั้นอะ
ใบเลยอ่ะ
1,500 ใบแล้วจ้ะมา
เรียนลูกค้ารอสักครู่
มา มีด้า
ทุกคนใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งกินหัวดิฉันนะ
กินหัวกอนตี้ก่อนนะแบกรับกันก่อนตอนนี้
สีเหลืองที่ตอนแรกที่แกเป็น
ช่วยกันแบกรับ
มา
มาร์กอะแต่ไม่ใช่มาร์กกัน
มีด้า
ที่หยิบผิดกัน
ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนเราไปก่อนนะ
เมื่อกี้อ่ะ
เท่าแก่น้อยขึ้นยัง
จนถึงพรุ่งนี้เช้า
เนี่ย
พรุ่งนี้ค่ะ
ไม่ค่ะพรุ่งนี้นี่ค่ะมีด้า
น้ำหอมด้าจองกับเซรั่ม
ก็เมื่อกี้บูมหยิบแล้วรอบนึงอ่ะ
ใช่
กูอีกแล้ว
พรุ่งนี้มีเท่าแก่น้อยนะครับโปรนี้ดีลตรงกับเจ้าของบริษัทเลยนะครับได้โปรดีมากใครชอบกินเถ้าแก่น้อยพรุ่งนี้คุณจะได้ราคา
อืม
ปกติชอบเข้าเซเว่น
ที่ดีที่สุด
หอมด้าจอง
ไปซื้อกิน
ใช่แต่วันนี้คือ
เดี๋ยวจะจิ้มยกมียกลังไหม
มี
เลิศ
และใช้คำว่าถูกกว่าไปซื้อแยกอ่ะ4 เท่า 5 เท่า
ว้า
อืม
วรอจิ้มตะกร้าเลยพรุ่งนี้ได้กิน
ค่ะ
พรุ่งนี้ครับ
สาหร่ายกรอบๆอร่อยอร่อย
พรุ่งนี้เราจะเริ่มกันตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ
มีด้าของพี่ด้าปะ
มีด้า
น้ำหอม
น้ำหอมนะคะกำลังขึ้นให้
ไม่ใช่
แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีโทรศัพท์นะครับ
เซรั่มไฮยากับน้ำหอม
เดี๋ยวจะไปหาโทรศัพท์มาให้ถูกๆนะครับพวก นู่นนี่นั่นถูกๆเดี๋ยวจะมีมาให้
หอมหวานละมุนไม่ฉุนเวียนหัวติดทนสุดๆเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ เราต้องช่วยกันหาก่อน
น้ำหอมมีได้ไหม แป๊บนึงนะคะหนูหากันอยู่นะคะ
หนูเก็บหรือยังอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ถ้าหาไม่เจอเราสามารถตัวต่อไปก่อนได้เลยนะ
เอาตัวต่อมาขั้นก่อนได้
เดี๋ยวรออันนี้
เดี๋ยวขึ้นให้
หนูหาไปนะเดี๋ยวพี่ขึ้นตัวต่อไปรอ
เอาอันนี้ก่อนได้ไหมคะ
คือบอกตะกร้ามาแล้วเหรอ
ใช่
ตัวอะไรคะ
ลานอสเดี๋ยวหนู
ลานอสตัวที่คนรอ
ลานอต ตัวดังตัวฮิต
น้ำตบลานอนครับตัวนี้ดัง
ลานอสตัวที่คนรอเลย
ปกตินะครับซื้อที่
น้ำตบใช่ไหม
น้ำตบ
ใช่ค่ะ
อีเวนต์บอยวัตสันอะไรเงี้ยราคาแพงอยู่นะ
ค่ะ
300 400 500 700ก็มี
ค่ะ
เป็นพันก็มี
วันนี้จะได้เท่าไหร่
อืม
วันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับช่องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับจะได้ราคาเท่าไหร่นี่ครับราคาปกติ450 บาทวันนี้ได้เท่าไหร่289 บาท
ใครบอก
ลูกค้าคอมเมนต์
ของเขาขึ้น340กว่า
289
แสดงว่าเขาอาจจะมีโค้ดส่วนลดต่างหาก
เฮ้ย ได้ 289
โอ้
เริ่มเลยครับกดเลยครับทุกคน กดตะกร้าเลยนะครับตัวนี้ใช้เช้าเย็นได้เลยนะครับ
เดี๋ยวไม่ได้ขึ้น
เรียงเลยใช่ไหม
หมุน
นี่
เอาสีฟ้าไว้ที่หลัง
น้ำตบนะครับใช้เป็นตัวแรกหลังอาบน้ำหลังล้างหน้าใช้เป็นตัวแรก
ขอไล่คนที่ติดของก่อน
คนที่กินหัว
พันบ้าน
ผ่านบ้านแล้วมันดังมากตัวเองลานอนอ่ะ
ฮะ ฮะ
นี่ครับแล้วก็ราคานี้
หมดแล้วหมดแล้วหมด
หมด
หมดอ่ะ มาแล้วมาแล้วเติมแล้วเติมแล้ว
กาแฟแล้วกันนี้
ลานอส
เอาอันอื่นไม่เกี่ยวออกไปก่อน
เวลาเขาใช้น้ำตบเขาใช้กันยังไงนะ
ไล่ของหนูก่อนเอาเก็บไปให้หมดเลยตรงนี้
คือเราล้างหน้าเสร็จ
แรงมาก
เอาคนอื่นออกไปก่อน
แล้วก็ถ้าใครมีโทนเนอร์หรือ cleansing ก็ใช้โทนเนอร์
ค่ะ
cleansing ก่อนแล้วก็น้ำตบเป็นตัวแรก
ก็คืออย่างนี้ปุ๊บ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 
ใช่ก็ตบใส่หน้าเลย
อันนี้มันยังไม่เจาะ
ได้มันต้องเจาะเลย
เจาะเลยไหมหรือว่าเรา
ไม่ใช่
แกะก่อน
เก็บเข้าไปใกล้
เจาะรู
อะไรลานอสงงมาก
อุ้ยลานอถูกมาก200 กว่าบาทเป็นไปได้หรอ
นี่ เปิดอันนี้
อุ้ยขนลุก
จุกนี่
โหลานอสขายดีขายจึ้งแบรนด์ในตำนาน
มันได้คูปองด้วยเพราะลดราคาเหลือ341นะครับแล้วก็ที่เห็น 2กับ2ไป9เพราะว่าคูปองของช่องเจนนะครับ
เอาละก่อน นั่นน่ะสอง
โอ้โห
โอ้โห
นี่ตบไปนี่
ห้า
ตบ
มีด้า
หก
แบบนี้
ไปขายลานอสแป๊บ
นี่น้ำตบ
เขาคุยโอ้ยลูกชิ้นน้าบ่าวลูกชิ้นอยู่ไหนอะ
นี่นี่ กล้องมัน
ลานอสครับผม
นี่นี่นี่
แป๊บนึงนะ
ที่หัวมันสีเรื่องอ่ะตกออกมาสีเรื่องเธอส่งมีด้ากดไม่ได้
จินตนาการได้เลยครับตอนนี้ได้คูปอง support เพิ่มนะครับจาก 341 บาทนะครับที่แบรนด์ลดให้
เดี๋ยวกดไม่ได้แต่ว่ามัน
ลูกค้ากดได้แค่ 289 บาทนะครับ
จับอยู่นี่
ตัวเองรู้ไหมว่า
ตอนนี้
ถ้าเดี๋ยวก็เหมือนกัน
ลานอสเราขาย10 วิได้เท่าไหร่
ประมาณ 2,000 บาท
ขอให้ตัวเองทาย
2,000 บ้านแล้ว
ว่าลานอสเราขาย10 วิเมื่อกี้ได้เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่
3
500,000
500,000
เลิศเกิน นี่ต้อง
ก็แป้งเขาอะที่เพิ่งเปิดตัวเต็ง
มัน เนี่ย
แบรนด์เขาดังอยู่
ขาย
มันจะเป็น
แล้วไงเวลาเราโชว์นิดเดียวมันก็ปึ้งเลย
มันโผล่ห่วงอ่ะ
ใช่แต่ว่าลูกค้าใหม่ลูกค้าแบรนด์ใหม่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะอย่างน้อยวันนี้เราถือว่าเรียก engage ไปเรื่อยๆเดี๋ยวแบรนด์ก็
ใช่คนได้เห็นแน่ๆเป็นแสนคน
mass เอง
แบรนด์คุณได้เป็นที่รู้จักอ่ะก็คือ
นะคะ ใช่ก็คือ
มันคือใบเบิกทาง
มันเป็น step อยู่แล้ว
ลานอสเจนนี่บอกว่าเราจะขาย 5 นาที1,000
ไปเอาสีเนี่ยห่วงมันลงหน้า
ชิ้น คุณล่อไปตอนนี้ 2,000 กว่าชิ้น
หมดแล้ว
เกินไป
หมดแล้วหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
หมดแล้
หมดแล้วค่
เอาจริงๆนะ
ยินดีด้วยครับ
ะ
ใครที่จ้างพี่เจนนี่รีวิววันเนี้ย มันคือใบเบิกทางที่ทำให้คนได้เห็นสินค้าแล้ว และหลังจากนั้นตัวเองทุกคนอ่ะเอาไปต่อยอดเองได้เลย
ต่อยอด
ไม่ว่าจะโพสต์จะทำคลิปอะไรคือก็ขายง่าย
อืม
แล้วแคมเปญแบบนี้นะครับเราจัดทุกวันเบิ้ลนะครับ10 10นี้แล้วก็11 11จะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกเพราะมีเราวางแผนเต็มๆ1
อืม
เดือน
อืม
นะครับแล้วก็ใหญ่สุดคือ10 12 12
สิ้นปีไปเลย
ปีใหม่
เติมแล้วเติมแล้ว
เติมแล้วรออีกนิดนึง
แบรนด์ต่างๆนะครับจองไว้ได้เลยนะครับ11 11 12 12 จองก่อน
มึงจะขายเขาล้านดนหน่อย600,000เลยอีดอก โอ้
ก็เรายังไม่ถึง5 นาทีมึงมันน่าเกลียดปะถ้าไม่ถึง 5 นาทีเนาะ
ยังไม่ถึง 5 นาทีเลยอ่ะ โอ้
กระดานสุดชีวิตอ่ะเต็มที่
มาค่ะ
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
เติมของมายังครับ
อ่ะรอบเดียวแล้วพอแล้ว
เติมของมา
เติมแล้ว
ลานอส
2,000 ชิ้น
เติมแล้ว
เติมแล้วจินตะกร้าครับทุกคน
ป๊าป๊าเจ็บ
จิ้มตะกร้าเลยค่ะ
ลานอสไซส์นี้นะครับที่ผมซื้อที่
น้ำตบลานอส
EVEANDBOY อะไรเงี้ย400กว่าบาท450นะครับแต่อันนี้เหลือ200กว่าบาทอันนี้นะครับผมใช้เคยใช้ด้วยใช้อยู่นะครับหน้ากระจกก็มีนะครับตัวนี้ลานอส รีวิวให้เลยครับ
อืม
ไหนๆเนาะ
ใช้ดีนะครับตัวนี้เป็นน้ำตบจากกระเจี๊ยบแดงนี่ทุกคนดู
แต่มึงหนูเห็นอยู่นะ
บีตะกร้าลูกชิ้นเราเพิ่มมายังไงอะเราเพิ่มมาแล้วยังอะ
เพิ่มชิ้น เนี่ยเดี๋ยวเพิ่ม
ใช้ดีครับน้ำตบตัวนี้
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วค่ะแบบนี้
ที่รัก
ครับ
800,000
เย
เย
แบบนี้เพิ่ม้แล้ว
้
หืม
แบบนี้เพิ่มแล้ว
ยินดีด้วยครับลานอส
800,000ค่ะแล้วน้องได้ขายได้800,000ค่ะ 16 ล้านแล้วค่ะตอนนี้ขายไป16 ล้านแล้วค่ะ
ยศ16,600,000เรียบร้อยครับ
ขอบคุณลานอสค่ะ
เย้
ขอบคุณลานอสนะคะ ไปต่อ
อ่ะต่อ
นั่นดี
เลย
ไปเชอไอชัวเฟสสกิน
รีวิวจริงใจมากขอบคุณครับหมดแล้วของเขาดีอยู่แล้ว
ไหน
ไม่ลานอสไม่ได้800,000มึง
ใช่
นี่นี่นี่
ล้านหนึ่ง
900,000
ล้านหนึ่ง
แล้ว ลาน้อยขายให้ลาน้อยได้1 ล้านค่ะ
ลานอสขาย1
เย
นา
้
1 ล้านค่ะ
ที 1 ล้านบาทขอบคุณลานอสค่ะ
ขอบคุณลาน้อยค่ะ โอ้โหมึง
ค่าจ้าง 50,000
สุดว่ะ
โอ
ใช่
จ้าง 50,000ค่ะได้1
้
ล้านค่ะ
ดีใจค่ะดีใจมาก
ดีใจด้วย
แบรนด์ไหนอยาก
อะไรคะ
อันนี้ค่ะ
จองนะครับรีบจองมาก่อน10 10 นี้11 11
อะไรบี
ชัวเฟสสกิน
12 12
คล้ายๆกันเลยเหรอ
เออเป็นตัวนี้
บีสินค้าคล้ายกัน
มอยล่องหน
อย่ามาขึ้นชนกันสิ
ขอลูกชิ้นก่อน
อ๋อโอเค
ถ้าหน้าเว้นหน้าให้พี่หน่อย หน้าเว้นหน้าให้หน่อยขอลูกชิ้นก่อน
ลาน้อยหมด3รอบอ่ะผมบอกเลย
หนูขอตามแล้ว
ของกอนตี้มีอะไรบ้าง
นี่นะคะข้างหน้าเลยค่ะ
ตัวไหน
อ๋อนี่นะคะวางไว้ทั้งหมดแล้วกำลังไล่อยู่นะคะไม่เกิน10 สินค้าค่ะ
ชายเหรอ ชายเหรอ
เอ้ยนี่ได้นี่ได้เอา
ค่ะ
ชายอ่ะ
hair gram เนี่ย hair gram เนี่ย
อันไหนคะ
สีเขียวอ่ะ
ชายบวกตะกร้ายังอ่ะกอนตี้
อ่ะ
ผมได้
เดี๋ยวตัวเองหาก่อนหายังไม่บวกตะกร้าเลยอ่ะ
บอกแล้วบอกแล้วค่ะ
อ่ะบีขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้ hair ผมงานผม
อันนี้เคยเห็น
ดังมาก
hair gram for you hair ตัวเองเคยเห็นเหรอ
เป็นทาแบบว่าลดผมมันปะ บำรุงผม
อ่ะ
ใช่บำรุงผมทำให้ผมหอมแล้วก็ผมแข็งแรงด้วยค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้หาฉันลูกค้าไม่เจอ
นี่ครับ แพ็กเกจสวยมาก
อืม
อ้าวอะไรอะกันที่
อืม
นี่ครับ
บูมเงียบเลยนะ
นี่ไงกู
Silk Protein Essence
หา น้ำหอมเลยให้อยู่เนี่ย
เขาน่าจะเก็บแล้วเมื่อกี้เพราะเขาเห็นเราหยิบไงเอากลับมาเลยนะคะของมีด้า
แบมือ
คอมมิด้า
ดูผม
หาไม่เจอ
หอมมาก
หาฉันลูกค้าไม่เจอ
หอมครับ เป็นเหมือน hair essence นะ
ที่เป็นกล่องสีทองเมื่อกี้อ่ะ
น้ำหอมผมบำรุงผม
อุ้ยหอมมาก มึงเราจะมีผมหอมขนาดนี้เลยเหรอ
เออหอมจังวะ
หอมมาก
คือเดินไปไหนผู้หญิงผมหอมอะมันคือเลิศนะ
โปรเท่าไหร่คะวันนี้ได้ไม่เกิน200ไหม โปรเท่าไหร่ก่อนตี้
ดูสิ
จาก300กว่าบาทตอนนี้เหลือ290 1แถม1
อ๋อ
ว้ายเห็นไหมตกหลอดละ150
150
145 บาทจ้ะ
โอเค2หลอดค่ะ290 1แถม1ผมหอมมาก
จิ้มตะกร้าอันนี้มีตะกร้าอันเดียว 169นะเนี่ย
แต่มันได้ 169แล้วพี่
อุ้ย
มันเป็นตะกร้า169อยู่เนี่ย
อันนี้ขวดเดียว
จบ
งั้นแสดงว่าอันเดียวไม่เป็นไร
ฮอต 999 บอกไปแล้ว
160 ถูกอย่างเงี้ยพี่บอกแล้วได้ไม่ถึง200
ฮอตพันไปแล้ว
ใช่อันเดียวไม่ถึง200ถือว่าคุ้มแล้ว
พี่บอกแล้วได้ไม่ถึง200นะคะทุกคนตอนนี้ฮอตพันบ้าน
กลิ่นผมหอมมาก
หอมหอม
หอมมาก
หอมมาก
และไม่ได้หอมเวียนหัวนะเป็นหอมที่แบบสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเธอตอนนี้หอมมาก
จินตะกร้าครับ
หอมสุดๆ
ใครผมยาวนะครับบำรุงผมแบบนี้ดีมากเราไม่ต้องแบบว่ามาสระแล้วก็ค่อยบำรุงทีเดียวอันนี้
ป๊าป๊าตะกร้าแมสอีกแล้ว
เติมระหว่างวันได้เลย
ตะกร้าแมสอีกแล้ว
1แถม1 290แต่ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากทดลองเอา
เจอแล้ว
ไหนเจอ
ชิ้นเดียว
ต่อไปน้ำหอม
แล้ว
โอเค
169 บาท
แล้ว
ตอนนี้ผมหอมต่อไปตัวหอมตอนนี้ขอขายผมหอมก่อน
ไหนพี่หอมดูสิ
ที่ราคาตอนนี้ยอดขายของเรานะคะ17ล้านบาทค่ะว้า
เย
เย้
้
ไปค่ะไปค่ะอย่าหลับอย่านอนอย่าทิ้งเจนนี่นะพรุ่งนี้แบบว่าไม่ต้องไปทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้ยอดขายของเรานะคะอยู่ที่300บ้านค่ะ คนที่ตัวนี้แมส
ตอนนี้แมส
ปังมากก็เขาดังเขามาคู่กับสเปรย์ไงแบรนด์เดียวกัน
อ๋ออุ้ย500บ้าน
ใช่ ว้ายไวมาก
500 บ้าน
500 บ้านแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยครับหอมมาก
ขอบคุณค่ะหอมมาก
ใครอยากผมหอมเนี่ยคือบอกเลยตัวนี้นะคะคือหอมฉีดครั้งแรกเห็นผลนะรู้
จริง
ทุกคนฟังเจนนี่
เลยอ่ะ
คือกลิ่นหอมไปถึงหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านเลยตอนเนี้ย
นะ ฟังเจนนี่ก่อน 800บ้านค่ะ
ว้าย
ทุกคนฟังเจนนี่นะ950บ้าน
ว้ายต่อสายตรงไหมต่อไหม
แก เขาลดมากเลยอะ
หอมมากคือไม่คือฉีดปุ๊บครั้งแรกแล้วเนี่ยหอม
จบเก็บได้เลย50หลอดสุดท้ายขอบพระคุณสำหรับ Hair Gram for You Hair ค่ะผมหอมมาก
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยืดผมมาใช้ได้ครับตัวนี้
พันบ้านเลย
พันบ้านเลยค่ะ
พันบ้านเลยจึ้งมากอ่ะต่อไปเมื่อกี้น้ำหอมที่บอกบูม
จ้ะมึง
น้ำหอมที่บอกบูมนะคะผมหอมแล้วต่อไปเรามางานตัวหอมกันบ้าง
ลูกค้าขอต่ออ่ะอีก1,000เขาจะจ้างเดี๋ยวโอนเลย
ต่อ โอเคอ่ะงั้นให้อีก 1,000ลูกค้าเขาให้อีกพันหลอดต่อให้เขาได้เลย
อ่ะคืนต่อคืนต่อ
ต่อให้พันหลอดได้เลยค่ะ
ลูกค้าไวมาก
มาจ้ะ
แกแต่ตอนนี้ไป 1,300แล้วนะงั้นขออีก700บ้าน
โอ้ย ไปเขาอีก700บ้านจ้ะ
ก็ให้ครบ 2,000
ทุกคนได้อีก700บ้านลูกค้าต่อค่ะลูกค้าใจดีแล้วเขารอนานมากนะแบรนด์นี้
ใช่
แบรนด์นี้เขารอนาน
ขอบคุณค่ะ
ทุกแบรนด์คือดีลมาแต่บ่ายสองบ่ายสามเหมือน
มาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กัน ทุกแบรนด์ใจเย็นๆนะคะกำลั
ขอบคุณนะคะ
มา
งไล่เคลียร์คิว
1,500บ้านแล้ว โอ้ยขนลุกอ่ะไม่มีขนลืมโอ้ ทุกคนดีใจเพิ่งเลเซอร์มา กังนำคลินิก
เกิดกันในคลินิก
กังนำคลินิกด้วยทุกคน ฟังเจนนี่นะ
ตอนนี้เท่าไหร่
1,800 บ้าน
เย้
เอ๊
กินตะกร้าครับทุกคนตอนนี้169 บาท
ขอ 200บ้านสุดท้ายค่ะลูกค้ากำลังแบบว่าดีลเพิ่มใครน่ะ คนที่ให้รู้ไหมว่าคนที่มาให้ของขวัญเราอ่ะ
ขอบคุณครับพี่กก
ขอทายตัวเองทายว่าเป็นใคร
เจ้าของแบรนด์
ถูกแบบว่า
อืม
เห็นฉันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
ทักทายเจนนี่อะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เหลือ40บ้านสุดท้าย
ว้ายไวเกิน
ขอ 40บ้านสุดท้ายเจนนี่บอกเลยว่าผมโคตรหอม
40 บ้าน 40 บ้านปุ๊บลงเลยนะครับใครอยากกดรีบกดนะครับ
ใช่ค่ะ
1
เฮ้ย
อ๋อ
อย่าเพิ่งลงกำลังถามลูกค้าเอาถึง 3,000 ไหม
2
เธอ ฉันบอกก่อนนะ
3
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ครบ 2,000
2,000
โอเค
บ้าน
บ้านแล้ว
แต่เดี๋ยวเขาวนให้ใหม่ถ้าเขาจะเอา
อ่ะ
อ่ะ
ถ้าจะเอาเพิ่มเดี๋ยววนให้ใหม่นะคะคุณลูกค้า
แป๊บนึง
โอเค3
อ่ะ
2น้ำหอมไมด้า
มีด้า
น้องหอมมีด้าจ้ะ
อ่ะน้ำหอมมีด้า
น้องหอมมีด้าก่อน
ฮาตากะ
น้ำหอมมีด้า น้ำหอมมีด้า
มีหลุดนะครับ essence ผมยังจิ้มได้นะครับลูกค้า
มีหลุดนิดนึง
มีหลุดมีหลุด
น้ำหอมมีด้าตัวนี้แหละที่เขาบอกว่าตื่นเต้นตอนที่เรายกและเราตั้งอะบูม
จริงเหรอ
เนี่ยดูล่ะ
เมื่อกี้อะเราขึ้นแล้ว
ตัวเองก็ หลอกให้เสียวแล้วเลี้ยววอลหรอก
นี่ปะ
เนี่ย
อันนี้กันแดด
อันนี้เป็นกันแดด
เพราะว่าเราหานี่ไงเราหาตะกร้าไม่เจอ
สินค้ากี่ตัวล่ะ
ขอน
เราก็อยากยกให้แล้วแหละ
งั้นเราขึ้น2ตัวเลยนะ ของเขามีกันแดดเราขายกันแดดก่อน
มา
กันแดดมีด้าค่ะ
กันแดดมีด้าค่ะ
แล้วของครีมกายขึ้นไปยังไง
ขึ้นไป4รอบแล้ว
เอาไม่โอนเพิ่มมาเหรอ
โอนทุกอันหมดแล้วเนี่ย4รอบแล้วอ่ะกันแดดมีด้าก่อนแพ็กเกจใหม่ ที่รักกันแดดมีด้าแพ็กเกจใหม่ มีด้าทักหาเจนนี่หน่อย
อันนี้เป็นกันแดดนะครับไม่ได้เรามีน้ำหอมกับกันแดดถูกไหม
นะเปล่า ใช่ค่ะแต่ขอกันแดดก่อนกันแดดปกติเขาขาย359ในไลฟ์เจนนี่ไลฟ์เดียวของเจนนี่เท่านั้นเขาให้228 บาท
โอเค
เขาให้เท่านั้นเลย
เดี๋ยวนะ
228 บาทลูกค้ากดได้ไม่ถึงด้วยนะดูนะครับลูกค้ากดได้205
ใช่ค่ะ
บาทโอเคใครรู้จักกันแดดมีด้านะครับตอนนี้
อืม
ลูกค้าวีนและอันนี้
ราคา
ฮะ
205 บาทนะครับทุกคน
แต่เราขึ้นไปรอบนึง
เขาจะ ไม่เขาจ้าง 2,000 แต่ว่าได้ไป 700อีก1,300 มา
เอา2รอบโอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นให้ อ่ะกันแดดมีด้านะผสมรองพื้นงานผิวเนื้อมูสบางเบาไม่หนักหน้าไม่อุดตันผิวไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันปกป้องผิวแสงแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกปกปิดได้2ระดับปรับผิวหน้า bright ระหว่างมันไม่ drop ไม่เยิ้มคุมมันยาวนานกันน้ำกันเหงื่อไม่ติดแมสไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่อุดตันคนเป็นสิวใช้ได้ค่ะ
เลิศ
อันนี้เราไม่พูดกันเป็นแบบว่าค่าจ้างนะเราพูดเกินจำนวนออเดอร์เลยเหรอ
ใช่เราพูดอย่างนี้เลยเราไม่
โคตรเท่เหี้ย
กันแดดที่รักขอให้ลูกค้าดูเนื้อกันแดดมีด้าหน่อยเธอ
เพราะว่าลูกค้าจ้างมา 2,000 2,000 นี่ไม่ใช่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 ออเดอร์
ใช่ค่ะมีด้านะคะจัด flash sale ให้แล้วได้200กว่าบาทนะวันนี้ที่รักค่ะขอดูเนื้อ
อีกกี่คิวทุกคนใจเย็นนะคะ
ขอดูเนื้อ
ไมด้าไมด้าตัวเองเขาเรียกว่าไมด้า
ไม่เกิน10 ถึง 20 คิว
แต่เขาส่งมาว่ามีด้านะ
ลูกค้าเขาตามหน้าอะไร
เอาไมอ่ะ
คนบีฟคือมีด้าเลยนะ
ใจเย็นๆนะคะทุกคน
ไมด้าทำไมเขาบอกว่าไมด้าล่ะ
นี่หนูวางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
นี่คนบีฟบอกว่ามีด้า
กำลังเรียงคิวนะคะทุกคนใจเย็นๆนะ
มีด้า
ได้หมด
คะ
สำเนียงภาษาอังกฤษไม่ผิด
ไม่มันต้องอ่านว่ามีด้าด้วยนะไมด้าไม่ได้นะ
มีด้าค่ะ
ME อ่ะ
เขาเขียนมาเลยว่ามีด้า มีด้ากันแดดอะขอดูเนื้อขอดูเนื้อลูกค้ากดได้เท่าไหร่ไม่รู้กดได้เท่าไหร่
ขอบคุณของขวัญครับพี่
ตอนนี้ยอดหมื่นแล้วค่ะป๊าป๊า
ฐานนี้ได้ 188
เท่าไหร่นะ
188ใครกดได้188บ้างครับ
ขอดูเนื้อ
ถูกกว่าราคาตะกร้าอีก
ดูเนื้อ นี่ค่ะแพ็กเกจดีมากกล่องอะไรสวยสวยเลิศ
แพ็กเกจสวยดูดีมึง
ดูดีมากเลยเจนนี่พูดเลยบูมตอนนี้ไป200หลอด
อ้าย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะขออนุญาตนะคะเนื้อมูสบางเบานะคะไม่หนักหน้าเกลี่ยง่าย
ขออนุญาตใคร
ขออนุญาตเชียร์ให้ดูไง
ขออนุญาตทำไม
ขออนุญาตลูกค้ามันเป็นทริคการพูดเวลาเราไม่รู้จะพูดอะไร
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดูความฉ่ำ
โอ้เนื้อดีมาก
จริงตัวเอง โคตรดีอ่ะจาก300กว่า
คน
ดู อืม
180 กว่าบาทเองนะครับทุกคนกันแดด
อืม
เนื้อดีแบบนี้
โคตรจึ้ง
ซื้อไปลองใช้ได้
เออโคตรจึ้ง
แล้ว packaging อะไรคือแบบว่าดีนะของเขาไม่ได้ทำแบบว่าโลโลนะครับ
อืม โคตรจึ้งค่ะนี่
เดี๋ยวให้ดู แพ็กเกจเป็นกล่องแบบดีนะครับ
ฉ่ำมาก
นี่ ดูตั้งใจทำนะครับ
มึงไปจะ300บ้านแล้วค่ะ
จะ300บ้านแล้วค่ะ
จะ 300บ้านแล้วค่ะ
มีด้าจะ 300 บ้านแล้วค่ะ
เขา มีให้เลือกสีด้วยเหรอ
ฮะ
แสดงว่ามันผสมรองพื้น นี่เขามีให้เลือกด้วยมีเป็นเบอร์ด้วย
ก็เขียนมาแล้วก็เขียนมาอย่างนี้เลยว่า
0102บอก
ใช่มี2เบอร์ไหม
กันแดดผสมรองพื้นงานผิว